สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม โอเค หยุดเสาร์อาทิตย์ไปวันหนึ่งนะ วันนี้จะมาเก็บตกรวดทุกกิจกรรมเลยนะครับ ทั้งร้านค้าพเนจรกล่อง Ultimate สิบห้า อะไรต่างๆ นานาที่ต้องเสียคูปองให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้จะจัดแบบแจ่มๆ เบิ่มๆนะครับ โอเค ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กันหน่อย คือผมไปดู stat หลังบ้านหลายคลิปแล้ว คือสมมุติว่ามีคน หนึ่งร้อย คนมาดูคลิปผมนะครับ จะมีอยู่ หกสิบ คนที่ยังไม่ Subscribe นะ สี่สิบ เนี่ย sub แล้วนะครับ หรือบางครั้งจะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะ ยังไงดูแล้วชอบก็ Subscribe กันหน่อยครับ เพราะว่าทำให้ช่องเติบโตนะ มันจะแบบแนะนำวิดีโอเนี่ยไปให้คนที่แบบมีนิสัยใกล้เคียงกับคุณนะฮะ เขาจะได้เห็นคลิปผมเยอะๆนะ เป็นการสนับสนุนผมแบบไม่ใช้เงินนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใครอยากเติมเกมนะ ร้าน Gor Or For เปิดต้อนรับทุกคนนะครับ rate ก็เดี๋ยวขึ้นให้ ไป อ่า ก็คือมาเติมได้ทุก rate ครับ จดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วนะ สบายๆนะครับ ร้านอื่นเขาไม่เจ็บให้คุณดูนะครับ ร้านผมถ้ายอดขายแบบไม่ขาดทุนเรื่อยๆ ก็ต้องปิดช่องฮะ ก็คือผมก็คง ทำคอนเทนต์ได้เท่าที่ทำได้ครับ แต่รีวิวทุกกิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะ ถ้าร้านแบบมันไปต่อไม่ได้ไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ มาไปฮะ วันนี้กิจกรรมแรกนะ ร้านค้าพเนจรการันตีสกินภายใน สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ แล้วถ้าสุ่มต่อนะ มันจะต้องเสียอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า รวมเป็นประมาณ หกร้อย นะครับ หกร้อย ถ้าเหมาสรุปเหมาตู้เลยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ ลบสามก็เป็น หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด คูปองนะ สำหรับเหมาตู้นี้แล้วก็ ของเนี่ยมันไม่เกลือนะ มันมีอีโมจิเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่า ไอ ดี หลักผมมีหมดแล้ว ผมก็ไม่ได้ต้องเก็บนะครับ แต่ ไอ ดี รองนี้เดี๋ยวผมจะลองดูดิว่าแบบอีโมจิมันถาวรหรือว่ามันยังไงนะครับ ไปกิจกรรมแรกนะครับ ร้านค้าพเนจร สองร้อยเก้าสิบเก้า ผมอ่ะมีอ้อยกับเอลสุแล้วนะครับ ไม่รู้มันจะออกตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ สองเก้าเก้า ได้มาหลอดเลยนี่คืออย่างตึงอะจานนะฮะ ไหนลองใช้งานดูดิ อ๋อ มันเป็นถาวรว่ะทุกคน มันมี มันไม่มีวันนะ เออ ทำเป็นเล่น มัน แล้วมันเปิดให้ใช้เลยนะครับ ไปอันที่สองครับ ไอ ดี นี้ไม่มีอีโมจิแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ผมซื้อมานะ นี่ก็มาดีครับเนี่ยแบบถาวรนะครับ เออ โอ้โห ตึงจ้าด เออ อีโมจิ Holy Light อันนี้คือดีเหมือนกันนะครับ แบบไว้แบบปิงบอกเพื่อนว่าเอามังกรหรือเอา Dark Slayer นะ ไปจัดไป โอเค เข้าใจแล้วว่าอีโมจิเนี่ย ถาวรครับ เอฟเฟกต์ เอาละ เอฟเฟกต์สังหาร อาร์ พี แอล เป็นยังไง อูฟ แอบสวยเด้อ โอ้ย เอาเรื่องทุกคน เฮ้ย ทั้งหมดนี้หรอ คือเอาจริงๆนะ สุ่มแค่สองเก้าเก้าพอแล้วได้พวกนี้โอ้โหคุ้มว่ะ โอ้โห ดีดี โอ้โห ไปดิ ช่วยตีหน่อย ไหนเป็นไง เออ ช่วยตีหน่อย ไปฮะ ช่วยตีน้อยฮะ โอ้โห แจ่มๆนะ เบิ่มเบิ่มครับ สุ่มได้ อันนี้สุ่มได้ โอ้โห อันนี้คือบางคนแบบ ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ไอ ดี หลักผมต้องมาสุ่มเอาเอฟเฟกต์นี้เปล่า อ๋อ แต่มันเป็น Pro League สองพันยี่สิบเอ็ด Summer นะครับ เอฟเฟกต์นี้นะ เอ้ย ดีโคตรโห ยี่สิบเก้า จ่ายครับ เออ ไปใช้งานครับ ผมกดใช้งานไปก่อนครับ อืม มันเข้า มันเข้า ไอ ดี เลยนะ เออ ฝันดีครับน้อง เออ ฝันดีครับเตง ไป เอฟเฟกต์อีกอันนึง อย่าเพิ่ง skin เพื่อน เออ แบบนี้ very good โอเค อ่ะ ผมบอกงี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อ้อยหรือว่าเอลสุ ผมก็พอนะครับ สองเก้าเก้า นะ ได้มาหลอดนี้คือโคตร happy ฮะ ultimate บวกกับเอฟเฟกต์เบิ่มเบิ่ม อีโมจิบัมบัมฮะ แล้วก็ได้ฉีหรือไบรท์ก็โอเคครับ ไม่เอาอ้อย ไม่เอาอ้อยไง โห แล้วผมก็จะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปเลยวะ กดไปอีกทีนึงเลย เออ แล้วคือมาหลอดอะ มันถึงมาหลอดแล้วสี่เก้าเก้าแล้วว่า ก็ต้องเอาแล้วป่ะ โอ้โห เฮ้ย สรุปเหมา หนึ่งพันหนึ่ง อ่า โอเค ถือว่าให้เงิน ให้เงิน จี เอ็ม ไปเพราะว่ากิจกรรมเขาคุ้มจริงว่ะทุกคน ไอ้วงนี้นะ แนะนำอย่างนี้ สุ่มถึงแค่ สองเก้าเก้า พอครับ ได้หนึ่ง skin พอแล้ว คุณได้อีโมจิต่างๆ เออ โอเคเลย happy เลย ของไม่เกลือ แบบนี้คือใช้ได้นะครับ มา เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ผมไม่เหลือฉีกับไบรท์นะฮะ เออ ส่วนอันนี้ก็มีแล้ว ก็ได้เป็นคัมภีร์กันสุ่มห้าอัน ไปกับกิจกรรมต่อไปครับ ไม่รู้คูปองจะพอไหมนะครับ นั่นคือกล่อง Ultimate นะ เออ ไปซื้อไว้ก่อนครับ สาม ซื้อไว้หกสิบกล่องเลยนะ จบๆ นะครับ ไปเปิดไว้ก่อน หกสิบ กล่องครับ กี่คูปองไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นให้ตอนตัดต่อนะครับ มา แล้วกล่องนี้ครับ มันจะเก็บโทเค็นนะครับ โทเค็นไปแลกตรงร้านค้าแลกเปลี่ยนนะ ห้าสิบ โทเค็นจะได้หนึ่ง skin นะครับ skin นี้คือมีใบจาน skin พระเอกคือเขาบอกว่าดีสุดคือเอลซูฮะ บัตเตอร์ไฟฮะ ซึ่งวนมาขายบ่อยมากนี้ผมมาแอบไม่ค่อยคุ้มนะครับ แล้วก็มีเตียวเซียนใช่ไหมเออ แล้วก็มีตัวรอเรียลนะครับ เดี๋ยวจะดูกันนะว่า ห้าสิบ โทเค็นเนี่ย มันต้องกี่กล่องถึงจะ ห้าสิบ โทเค็นนะครับ มาตึงแน่นอน อ่ะ แล้วก็หินแวนนะครับ อันนี้ได้ข้อมูลมาว่าหินแวนเนี่ย อัพทั้งหมดจากหนึ่งถึงเวลห้าเนี่ยใช้หินขั้นสูงอยู่ที่หกร้อยห้าชิ้นนะครับแล้วมันเอาหินขั้นสูงมาขายทีละยี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบครับแปลว่าคุณต้องรอซื้อเนี่ยประมาณสี่ครั้งนะครับกว่าจะ รอโปรเนี่ยวนกลับมาสี่ครั้งครับกว่าแวนคุณจะเลเวลห้านะก็ใช้เวลาประมาณแปดเดือนในการเก็บแวนเวลห้าพร้อมกับเงินอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมคูณให้ว่าสี่รอบเนี่ยคุณจะเท่าไหร่ครับเพราะอันนี้คือหินขั้นสูงอย่างเดียวนะหินขั้นพื้นฐานอะไรเงี้ยรอกิจกรรมแจกฟรีก็ได้อะหินขั้นสูงผมคำนวณให้ว่าคุณต้องเสียรอบละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับคูณสี่ครั้ง ก็เป็น หกพัน คูปองนะครับสำหรับแวนนะ Evo Level ห้า นะครับไม่รวมหินขั้นพื้นฐานนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าอะแบบเออก็ยังแอบลังเลนะอันนี้คือไม่แน่ใจเลยแต่ถ้าซื้อแบบลดสี่ครั้ง หกพัน เนี่ยเออจัดแจ่มๆนะฮะถือว่า ถือว่าเดี๋ยวไปดูไปให้ดูเอฟเฟกต์ด้วยฮะอ่ะทีละกิจกรรมทุกคนคลิปมันจะยาวหน่อย มา เอากล่อง Ultimate ก่อนครับผมเปิดขออนุญาตเปิดทีละสิบห้ากล่องนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันยาวนะ เออ อ๋อแล้วเดี๋ยวมันจะมีบอกว่าเปิดทีละสิบห้ากับหนึ่งครั้งสิบห้าทีนะแล้วเดี๋ยวผมกรอเอาสิบห้ากล่องแรกครับ หินมันเท่าไหร่ อันเนี้ยเรทอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะโทเค็น โอ้โหสิบ สิบห้ากล่องได้สิบโอ้โหปกติผมเปิดสิบได้เจ็ดได้แปดก็ใกล้เคียงกันไม่ต่างนะครับ อ่ะอันนี้คือสิบห้ากล่องได้สิบนะเดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่องนะครับ ไป ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ก็คือ เมื่อกี้ครับ ก็เท่าๆกันนะตอนนี้ผมมีอยู่สิบเก้าโทเค็นนะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไปเปิดให้ดูครับ อ่ะแปลว่า ไม่ต่าง ไม่ต่างตอนแรกนึกว่าจะต่างแล้วนะครับโอเค เฮ้ยไปสิบห้ากล่องครั้งที่สามนะครับตอนแรกนึกว่าเหมือนจะดีแล้วนะ หลอกลวงฮะ ไป สิบสองครับอันนี้ ไม่แย่เท่าไหร่แต่ว่าอีกไกลกว่าอีกไกลตรงที่เดิมเลยฮะโอ้โหไป สิบครับผม ต้องการอีกเก้าโทเค็นนะครับเก้าโทเค็นเท่านั้น
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำ
มันไม่ออกอย่างอื่นนอกจากหนึ่งโทเค็นเลยนะ โอเค ผมขอไปทีละ ห้ากล่องนะครับ เมื่อกี้คือหกสิบกล่องไปแล้วนะ หกสิบกล่องได้ไปทั้งหมดสี่สิบเอ็ดโทเค็นครับ เดี๋ยวผมขึ้น rate ของหกสิบกล่องก่อน มันคือประมาณ ศูนย์จุดหก โทเค็นนะ กล่องละนะครับ ไปขอทีละห้าครับ แบชครับผม ห้าได้สองครับ ยับยับฮะ โยนทิ้งชัดๆ โอ้โห ห้าได้สามครับผม อีกสามเท่านั้น ก็คือประมาณนี้ ครั้งที่สามครับ สิบห้ากล่อง สิบห้ากล่องแล้วนะ เฮ้ย เปิดทีละกล่องเด้ โอ้โห ทีละกล่องเด้ เออ สี่สิบเก้า บีบหัวใจจัดนะครับ โอเค ห้าสิบ โทเค็นนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ว่าโดนไปทั้งหมดกี่กล่องนะครับ แต่ว่าน่าจะแพง คืออะไรที่ถ้ามันแพงกว่า หกเก้าเก้า เนี่ย ผมถือว่าเกลือนะ เออ ตามนั้นทุกคน แล้วก็รอกิจดีๆอ่ะ มันไม่ถึง หกเก้าเก้า ด้วยนะ เฮ้ย มาเจ็บให้ทุกคนดูนะ แลกอะไรดีอ่ะ เราเรียกกับใบจานนะ บีแจนนะ บีแจนไปแล้วกันนะ เออ ว้าว ติดในตรัสไปครับ นี่ โอเค โอ้โห ตึงๆนะครับ ซีนเปิดตัวพร้อมกรอบโปรไฟล์นะ ยังมีอะไรที่ยังไม่เจ็บให้ดูอีก โอเค หมดนะสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวไปรีวิวเอฟเฟกต์แวนให้ดูใน ไอ ดี หลักนะครับ มาตัดมาดูเอฟเฟกต์แวนเลเวลห้ากันนะครับ ว่ามันจะตึงแค่ไหน
おい、カグツチ、
นี่ ตอนนี้ใส่ชุดแดงอยู่จ้า
俺たちの番だ。
ชูเลยโอ้โห มา เดี๋ยวไปเซตหน้าโปรไฟล์ก่อนนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของแวนนะครับ นี่คือแบบเต็มระบบนะ คือมีรูปโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์นะครับ แล้วก็โมเดลนะ เออ รูปโปรไฟล์แบบขยับด้วยเล็กๆนะฮะ แล้วก็กรอบโปรไฟล์แบบขยับแบบเป็นกงจักรนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณมีแวนทองก็ใส่แวนทองเต็มระบบไปได้นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะฮะสำหรับโปรไฟล์นะ ไปไปดูเอฟเฟกต์กันต่อครับ
無法者特別班
ก่อนมันจะถึงอ่ะเออนะ
バルハイン。
มาดูกันฮะ เลเวลหนึ่งครับ ได้เป็นเอฟเฟกต์เป่านะ วูครับผม ไป เลเวลสองครับ ก็เป่าแบบมีเอฟเฟกต์ what อ๋อ เลเวลสองครับ มีอะไรบ้าง รูปโปรไฟล์นี่ไง เห็นไหม ผมต้องมีดิ แต่หาไม่เจอครับ หลักๆ โอเค รูปโปรไฟล์พิเศษนะ นี่แล้วก็ นี่ท่าหมุนกลิ้งครับผม แล้วก็ท่าเป่านะ เอฟเฟกต์ skill ครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไงนะ ไปเลเวล เอ่อ เลเวลสามนะ จะมีอะไรมั่งกรอบโปรไฟล์แบบขยับพิเศษนะ เออ เอาถึงตรงนี้ก็ได้กรอบแบบที่ผมใส่เมื่อกี้ให้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโมเดลตัวละครเปลี่ยนไปนิดนึง ปืนมีแสงหน่อยๆฮะ มีน้ำหยดๆนะ แล้วก็จะเป็นหน้าโหลดล็อบบี้ เพื่ออะไรวะ เออ แล้วก็จะเป็นรูปโปรไฟล์แบบใหม่และ อ่า คนที่ใช้เลเวลหนึ่งมันจะเป็นแบบหนึ่งนะ นี่พออัพถึงสามเป็นแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์อันนี้แหละดี ชั้นสี่นี่แหละ เริ่ม very good ฮะ อันแรกคือเอฟเฟกต์ skill แบบเป่าแบบมีซูซานุโออยู่ข้างหลังตัวเองครับแหวกนะฮะ โอเค ต่อไปครับ เอฟเฟกต์วิ่ง อันนี้ก็แอบเลอะเทอะครับผม นะ อีโมจิ say what นะฮะ มีทำไม มา แล้วก็นี้โหลดล็อบบี้แบบตึงๆ เห็นอยู่คนเดียว หรือว่าคุณต้องเล่นได้ เอ็ม วี พี เท่านั้นคนถึงจะเห็นกับคุณด้วยนะฮะ ในเลเวลห้าเนี่ย ของเลอะเทอะเยอะมากนะฮะหนึ่งคือโปรไฟล์ขยับนะครับ เห็นอยู่แค่ประมาณ สามสิบ วินะ เออ มา แล้วก็ท่าวาร์ปครับ อันนี้แหละ หลักๆคือตรงนี้นะฮะ ถ้า ถ้าเห็นตัวนี้คือแปลว่าเวลห้าแล้วแบบเขาเริ่มมีตังค์แล้ว อันนี้คือตัวตึงแล้วนะฮะ นี่เอฟเฟกต์สังหารก็แอบเลอะเทอะครับ ท่าเต้นนะ ท่าแบบโยน โยน โยนจักรอะแงะเดินแบบแงะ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 แล้วก็โยนโยนนะฮะ โอเค นี่แล้วก็เสียงเนี่ย ซึ่งไม่ผมก็ไม่เคยสังเกตนะครับ ว่าเสียงปกติไง แต่นี่คือของแพงอีกสองอันครับ แวนทองกับแวนแดง แวนแดงเนี่ยใช้หนึ่งร้อยชิ้นส่วน เอ้ยหนึ่งร้อยหินขั้นสูงนะครับ แวนทองสองร้อยห้าสิบนะครับ ไอตัวนี้ตัวเดียวก็ สี่พัน คูปองราคาเต็มแล้วนะ เออ หกร้อยห้ามันจะจริงเหรอวะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยว่า เออ มันต้องใช้หินขั้นสูงเท่าไหร่นะ จะได้แบบบอกในคลิปหน้าๆนะ โอเค หมดนะครับกับกิจกรรมวันนี้มีอะไรที่ยังไม่รีวิวอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ เก็บตกทุกกิจกรรมที่มีแล้วนะครับ แล้วก็วันอังคารนี้ครับ ผมเดาว่าน่าจะมีทูเลนหุ่นยนต์มาขายนะ ตอนนี้ยังไม่มี ไอ ดี รีวิวนะครับ มาในแบบตัวสุ่มส่วนลดนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของทูเลนหุ่นยนต์ อยากให้เพจยืม ไอ ดี ก็ทักมาครับ อาจจะต้องเติมแพ็คใหญ่ประมาณ สอง แพ็คครับ แต่ว่าผมคิดในราคา เก้าร้อยสามสิบ บาทได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปอง สอง แพ็คก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทครับ ได้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปอง อ่ะ เติมแบบนี้ สอง แพ็คครับ แล้วพอยืมเสร็จผมก็ให้ค่ายืม หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเค ไม่ใช่ทักมาแล้วแบบให้ผมเติมปองแล้วให้สุ่มเองอะ ฮัลโหล ธุรกิจ เธอฉันไม่ได้เป็นแบบว่าทำการกุศลนะจ๊ะ มา โอเค หมดครับกับทุกกิจกรรมที่รีวิวนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วก็วันนี้ไปแล้วครับ ไม่รู้ได้นอนกี่โมง สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้